สวัสดีค่ะ ฝึกงานสัปดาห์ที่หกนะคะ มาค่ะ วันนี้จะทำอะไรบ้างไปดูกันเลย ค่ะ อาทิตย์นี้นะคะ เราก็จะได้ประกอบคอมพิวเตอร์นะคะ ของก็จะมีประมาณนี้นะคะ นี่นะคะก็เริ่มประกอบแล้วค่ะ ไม่มีเวลาอัดวิดีโอมากนะคะ ไม่ได้ทำเองทั้งหมดนะคะ พี่ช่างเขาก็จะคอยสอนให้ทำนะคะ หลังจากนั้นก็ไม่ได้ถ่ายไว้นะคะ เพราะเรารีบประกอบให้ลูกค้า นี่นะคะ เราก็มาตัดกระดาษนะคะ ก็จะเป็นใบพวกแบบ เอ่อ ลดราคาสินค้าให้ลูกค้าสนใจ แล้วเราก็เอาไปติดตามโต๊ะโน้ตบุ๊กนะคะ